ดวงชะตาราศีธนูเกณฑ์ดวงของท่านในช่วงวันที่ สิบห้า ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมในช่วงนี้ระยะเวลานี้ดวงชะตาของท่านจะปรับเปลี่ยนอะไรที่เป็นปัญหาท่านจะสามารถเคลียร์ท่านจะสามารถแก้ไขก็ดูเหมือนว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ท่านจะต้องเคลียร์ปัญหาต่างๆนานาทุกสิ่งทุกอย่างจะดีส่งท้ายปีกันเลยทีเดียว ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาในช่องคืนวันโกนนะครับสำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ สำหรับทิศทางเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีธนูนับตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคมไปจนถึงสิ้นปี เกณฑ์ดวงของท่านภาพรวมซึ่งโดยรวมนั้นถือว่าเกณฑ์ดวงของท่านนั้นคือหนึ่งในราศีที่มีดวงชะตาที่ดีเลยทีเดียว ชาวราศีธนูถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาท่านยังคงประสบพบเจอกับปัญหาหรือประสบพบเจอกับอุปสรรคที่กีดขวางทางเดินท่านอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อประสานงานก็ดี การทำธุรกรรมหรือแม้แต่การที่ท่านจะต้องคุยงานเจรจาต่างๆกว่าจะสำเร็จดังที่ท่านตั้งใจท่านก็จะพบเจอกับปัญหาสารพัดสารเพ ล้อมหน้าล้อมหลังท่านแต่หลังจากนี้ไปการที่ท่านนั้นจะติดต่อเรื่องอะไรก็ตามการทำธุรกรรมอะไรก็ตามที่ท่านนั้นต้องเข้าไปพบปะผู้คน การนัดพบกับใครก็ตาม ดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายจังหวะโอกาสต่างๆในช่วงนี้ ท่านทำอะไรก็ดูเหมือนว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดังที่ท่านนึกส่วนหนึ่งท่านจะได้รับแรงอิทธิพลจากการที่ดาวศุกร์มีการโคจรย้ายตำแหน่ง ส่งผลต่อการพูดการเจรจาทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะไปในทิศทางที่ดี และสำหรับงานของชาวราศีธนูในช่วงกลางเดือนธันวาคมเป็นต้นไปนั้นภาพรวมเกณฑ์ดวงของท่านช่วงนี้ท่านจะเด่นในด้านการเข้าหาผู้คนซึ่งจะแตกต่างกว่าในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยการติดต่อการเจรจาประสานงานเรื่องใดๆก็ตาม ท่านนั้นดูเหมือนว่าจะได้รับความอำนวยสะดวกไม่เสียเวลาเหมือนในช่วงที่ผ่านมา หลายคนหลายฝ่ายต่างก็ให้ความร่วมมือท่านดียิ่งนักการทำธุรกรรมต่างๆดูเหมือนมีโอกาสที่ท่านจะสำเร็จง่ายกว่าทุกครั้งในช่วงที่ผ่านมาหรือแม้แต่การนัดคุยงานการตกลงร่วมหุ้นร่วมงานกันจับมือถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทุกอย่างมีเกณฑ์จะราบรื่นไร้ปัญหาไร้อุปสรรคแต่สิ่งที่ชาวราศีธนูสิ่งที่ท่านต้องให้ความสำคัญระมัดระวังในตอนนี้ท่านต้องระวังบางครั้งนั้นท่านจะมีการรีบเร่งไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การเตรียมสิ่งของต่างๆท่านต้องระวังการหลงการลืมระวังการจัดเตรียมเอกสารต่างๆดูเหมือนจะไม่ครบถ้วนการจัดตารางเวลาทับซ้อนกันระวังการที่ทำอะไรที่เคยชินทำเป็นประจำนั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ท่านนั้นเกิดความชะล่าใจเกิดความประมาทเกิดขึ้นกับตัวท่านได้หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นอาจจะมีความไม่รอบคอบเท่าที่ควรเกิดขึ้น ก็ยิ่งจะทำให้ท่านนั้นต้องเสียเวลาหรือทำให้งานของท่านนั้นเกิดติดขัดเกิดปัญหาได้ ชาวราศีธนูในช่วงถัดจากนี้ไป การพูดคุยการติดต่อการเจรจาประสานงาน ในรูปแบบต่างๆชาวราศีธนูค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีและค่อนข้างที่จะได้รับความสะดวกแต่ท่านนั้นต้องระวังในช่วงถัดจากนี้งานจะวิ่งเข้าหาท่านขอให้ท่านนั้นจัดตารางเวลางานของท่านให้ดี ระวังการที่ท่านนั้นรับงานเกินตัวเกินกำลัง งานนั้นจะไม่เสร็จทันวันส่งระวังจะมีผลเสียกับงานและการทำงานที่เร่งรีบจนเกินไป ก็ขอให้ท่านนั้นระวังงานจะหลุดงานจะไม่ได้คุณภาพจะมีผลเสียลุกลามใหญ่โตทำให้งานนั้นเกิดปัญหาในระยะยาวได้ ในส่วนนี้ขอให้ท่านนั้นต้องมีสติมีความรอบคอบในการทำงาน และในช่วงกลางเดือนธันวาคมดูเหมือนว่าชาวราศีธนูตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะได้คนรอบข้างที่ดีท่านอยู่ในกลุ่มคนที่มีความรู้ความสามารถนี่ก็จะเป็นจุดที่ทำให้ตัวท่านนั้นสามารถพบเจอกับโอกาสดีๆที่ตัวท่านนั้นจะมองเห็นโอกาสแตกต่างจากคนอื่น เรียกได้ว่าในช่วงปลายปีนี้ไปจนถึงช่วงต้นปีหน้ามีโอกาสที่ท่านจะได้ทำอาชีพใหม่ๆมีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้เงินได้ทองจากอาชีพที่ท่านนั้นใช้ประสบการณ์ใช้ความรู้สร้างขึ้นมากับมือของท่านถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ท่านจะภาคภูมิใจยิ่งนักและจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ทำเงินทำทองสร้างความมั่นคงให้กับท่านได้เช่นกัน ก็ถือว่าในตอนนี้ชาวราศีธนูมีโอกาสสูงที่ท่านจะพบเจอกับแหล่งขุมทรัพย์ขุมสมบัติที่รอท่านอยู่ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะเรียกเงินเรียกทองในตอนนี้ดีที่สุด และสำหรับการเงินของชาวราศีธนูในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีนั้น ชาวธนูในช่วงถัดจากนี้ดูเหมือนว่าเงินเก็บเงินออมของท่านนั้นท่านต้องเก็บให้มิดชิดต้องเก็บให้ดี ต่อจากนี้ไปท่านจะพบเจอกับคนใกล้ตัวจะนำปัญหาที่เกี่ยวกับการเงินมาให้ท่านช่วยเหลือมาให้ท่านนั้นช่วยแก้ไขจะอาศัยความรู้จักเข้ามาขอตีสนิทเข้ามาขอให้ท่านช่วยเหลือทางด้านเงินทองไม่ว่าจะเป็นการขอหยิบขอยืมเงินทองในช่วงนี้ขอหยิบขอยืมทรัพย์สินของมีค่า จะทำให้ท่านนั้นเกิดความลำบากใจเป็นอย่างมากสำหรับตัวของชาวราศีธนูในช่วงถัดจากนี้ไปก็ดูเหมือนว่ามีโอกาสที่ท่านนั้นจะเสียเงินจากการเดินทางไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงยานพาหนะต่างๆการเติมน้ำมันการจ่ายภาษีประจำปีแต่ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ชาวราศีธนูท่านนั้นจะไม่ต้องเอาเงินเก็บไม่ต้องเอาเงินสำรองมาใช้ ท่านจะใช้ความสามารถของท่านนั้นหมุนเงินได้ท่านจะได้เงินจากการทำงานจ็อบงานพิเศษ เพียงพอที่ท่านนั้นจะได้จับจ่ายใช้สอย แต่ท่านต้องระวังการใช้จ่ายที่ค่อนข้างมากหรือฟุ่มเฟือย ก็อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ท่านนั้นเสียเงินแบบไม่ใช่เงินก้อนแต่จะเป็นการจ่ายบ่อยเป็นค่าภาษีสังคมการกินเลี้ยงสังสรรค์นี้ถือว่าเป็นเรื่องที่จะทำให้ท่านนั้นเกิดความฟุ่มเฟือยได้ง่ายค่อนข้างทำให้ชาวราศีธนูนั้นพบเจอกับรายจ่ายในช่วงปลายเดือนนั้นค่อนข้างมากพอตัวเลยทีเดียว ชาวราศีธนูควรใช้จ่ายอย่างระมัดระวังปลายเดือนท่านอาจจะมีการใช้จ่ายแบบเงินก้อนควักแบบเงินปึกก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ แต่ท่านนั้นก็จะมีเกณฑ์หาเงินเข้ากระเป๋าท่านได้มากเช่นกัน ก็ถือว่าในช่วงปลายเดือนนี้มีเกณฑ์ที่รายรับรายจ่ายจะมีความสมดุลหรืออาจจะเกิดข้อแตกต่างแต่ก็ไม่มากก็ขอให้ชาวราศีธนูบริหารเงินจัดสรรเงินให้ดีเชื่อว่าหากตัวท่านนั้นมีระเบียบวินัยในการจับจ่ายใช้สอยเชื่อว่าเงินเหลือกินเหลือใช้อย่างแน่นอนสำหรับชาวราศีธนู สำหรับความรักของชาวราศีธนูในช่วงส่งท้ายปีนี้ต้องบอกว่าสำหรับคนที่ความรักที่ยังอยู่ในสถานะคลุมเครือ ในช่วงถัดจากนี้หรือก่อนเข้าสู่ช่วงปีใหม่ มีโอกาสสูงเหลือเกินที่ท่านนั้นหรืออีกฝ่ายหนึ่งจะยอมยกธงขาวแยกทางเดินต่างคนต่างมีเส้นทางเป็นของตัวเอง แต่ท่านก็จะอยู่คนเดียวได้ไม่นานมีโอกาสที่ท่านจะพบเจอกับรักครั้งใหม่แต่ท่านนั้นต้องใช้เวลาศึกษาดูใจกันไปอีกสักระยะแต่หากคบหาดูใจกันไปถึงช่วงกลางปีหน้า มีโอกาสสูงที่ท่านนั้นจะได้ลงเอยได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันถือว่ามีโอกาสสูงมาก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วดูเหมือนในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างลงตัว ชาวราศีธนูกับคนรักไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาดูเหมือนจะมีความคิดไปในทิศทางเดียวกันไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยมีการกระทบกระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะราบรื่น ตอนนี้ชาวราศีธนูและคนรักดูเหมือนดวงชะตาจะเข้ามาหนุนเข้ามาเกื้อกูลกันดีนักแล มีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้สิ่งดีๆเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่หากท่านใดที่รอคอยการมีบุตรการมีธิดาดูเหมือนว่าในช่วงปลายปีนี้ท่านจะได้ของขวัญสุดพิเศษท่านจะได้ของขวัญชิ้นสำคัญก็มีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้สมหวังสมปรารถนาในการรอคอยการมีบุตรธิดาก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆเป็นเรื่องที่จะเป็นมงคลกับชาวราศีธนูและคู่รักยิ่งนัก ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีธนูในช่วงกลางเดือนธันวาคมไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีธนูนั้นยังคงเดินอยู่ในทิศทางที่ดีและดีอย่างมาก ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ